สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางนะคะลาวพัฒนา4คู่เน้นนะคะ ของวันที่ 29 มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ 965508 นะคะ เจาะเข้าในชุดกันนะคะ 2 ตัวหน้าชุด 6 ตัวฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ เข้าเด่น 9 วิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็เจาะเข้าในชุดกันนะคะ 2 ตัวล่างชุด 6 ตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวค่ะ ส่วน 2 ตัวล่าง ชุด 4 ตัว 55 55 เข้าเด่น 5 วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดฟันที่ 5 นะคะ พี่น้องจ๋า 5 มาบนมาล่างเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ สายเจาะต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ 55 508 นะคะพี่น้องจ๋า2ตัวล่างชุด 4 ตัว 55 ได้กันไปที่วิ่งรูดนะคะ บนออก 508 นะคะ 5 มาบนมาล่างเลยนะคะ ยินดีกับสายวิ่งสายรูดนะคะ ส่วนสายเจาะเนาะ เข้าแค่ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ 6996 นะคะ ยินดีกับฝั่งสปป.ลาวด้วยเด้อ มาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสีคู่เน้นวัดใจนะคะ สำหรับสีคู่เน้นวัดใจนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ จะให้เลขน้องนิปุนด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เลขน้องนิปุนนะคะ เลขน้องนิปุนให้ที่17นะคะ ใครชอบค่อยตามนะคะสำหรับเลขน้องนิปุนเนาะ วันนี้4คู่เน้นนะคะ วันนี้ให้เด่น8เด่น4รอง1และ7นะคะ วิ่งรูดแอปฟันให้ที่4นะคะสำหรับใครไม่ชอบเลข4นะคะ ก็ลองพิจารณา8หรือว่า1และ7นะคะ ไป วิ่งไปรูดได้เลยนะคะ4คู่เน้นวัดใจนะคะ80 84 40 42นะคะ80 84 40 42นะคะใครที่ไม่ชอบ4คู่เน้นนะคะ ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ชุดกันนะคะกันให้ที่75 15 85 12 แล้วก็78นะคะ สำหรับใครชอบตัวอื่นก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางนะคะ หยิบจับตัวนี้เป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า